การบัญชีภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับหลักการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะ แล้วเดี๋ยวจะให้พวกเราลองทำใบงานกันดูนะคะ การคำนวณแล้วก็การบันทึกบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ วันนี้จะให้ดูเกี่ยวกับหลักการในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนอ่ะหลักการสั้นๆนะคะ ง่ายๆนะ ภาษีมูลค่าเพิ่มเวลาเราจะคำนวณหานะคะ ว่าเราจะต้องชำระคืนหรือว่าเราจะได้รับคืนภาษีนะคะ เอาง่ายๆ ก็คือเราเอาภาษีขายไปลบกับภาษีซื้อนะคะ ถ้าสังเกตดูแล้ว ใช้วิธีสังเกตด้วยสายตาเลยง่าย ๆนะคะ ถ้าภาษีขายมันมากกว่าภาษีซื้อ แสดงว่าเราจะต้องทำการชำระคืนภาษีมูลค่าเพิ่มไปนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าภาษีขายมันน้อยกว่าภาษีซื้อนะคะ เราก็จะมีสิทธิ์ขอคืนหรือว่าขอเครดิตคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะมาดูนะครูจะยกตัวอย่างวันนี้ให้เราดูสองตัวอย่างนะคะ สั้นๆง่ายๆนะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ของร้านรวมใจการค้า มียอดซื้อสินค้าในเดือนมิถุนายน สองห้าห้าแปด นะคะจำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาท ยอดขายสินค้ามีอยู่ ห้าหมื่นหกพัน บาท อัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิธีการคำนวณนะ เราก็คำนวณหาภาษีซื้อก่อน ภาษีซื้อเขาให้ยอดมาทั้งก้อนนะคะ การซื้อสินค้านะคะให้มา สี่หมื่นห้าพัน เราก็เอาไปคูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะได้ภาษีซื้ออยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็นำไปหักกับภาษีขาย ภาษีขายเอามาจากไหนก็เอามาจากยอดขาย ห้าหมื่นหกพัน คูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้ภาษีขาย สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท อ่า แล้วเราก็จะต้องมาหาว่าเราจะต้องชำระคืนภาษีหรือว่าเราจะได้คืนภาษีนะคะนี่เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าสังเกตด้วยสายตาก็รู้นะคะ เห็นไหมนี่ภาษีขายมีอยู่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ ภาษีซื้อมีอยู่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งมันมากกว่าภาษีซื้ออยู่แล้วนะคะ ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ เพราะฉะนั้นร้านรวมใจการค้าจะต้องชำระภาษีมูลค่าเพิ่มคืนให้กับกรมสรรพากรนะคะชำระคืนไปเท่าไหร่เราก็เอาภาษีขาย สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ลบกับภาษีซื้อ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นร้านรวมใจการค้าจะต้องชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ ของร้านน้ำใจการค้านะคะ ตัวนี้เขาให้ยอดการจ่ายค่าวัสดุสิ้นเปลือง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม มันก็เป็นตัวเดียวกันกับการซื้อสินค้านะคะ เพราะมันมีภาษีซื้อเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้มาจำนวนเงินหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยบาท แล้วก็มียอดขาย ห้าหมื่นหกพัน อัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิธีการคำนวณก็ทำเหมือนเดิม หาภาษีซื้อก่อน ภาษีซื้อเอามาจากจำนวนเงิน หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะคะ คูณ เจ็ด เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะได้ภาษีซื้ออยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แล้วก็หักภาษีขายหักไปเท่าไหร่ ภาษีขายมียอดขายจำนวน ห้าหมื่นหกพัน นะคะ คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ภาษีขาย สามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท อ่า สังเกตด้วยสายตาอีก อันนี้ภาษีอะไรมากกว่า ตัวอย่างนี้ภาษีซื้อมันมากกว่านะคะ เห็นไหม ภาษีซื้อมีอยู่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนภาษีขายมีอยู่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นร้านน้ำใจการค้าเขาจะได้รับคืนภาษีมูลค่าเพิ่มถูกไหม ได้รับคืนมาเท่าไหร่เราก็เอามาลบกัน สี่ห้าเจ็ดแปดลบสาม เก้าสองศูนย์นะคะ ร้านน้ำใจการค้าก็จะได้รับคืนภาษี ในเดือนนี้ หกร้อยห้าสิบแปด บาท ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวลองทำกันดูนะครูแขวนไว้ให้แล้วในคลาสรูมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ